สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพื้นเมืองครับ มื้อนี้ หาอยู่หากินอีสานบ้านนาคือเก่าครับผมกับซ่องอีสานฮักถิ่นครับผม
สวัสดีครับ
คุณครูครีมครับผมครับผม
ยามเบ็ดรอบสองแล้วเป็นไงพวกนี้ถือบ่บุ
ไปเบิ่งครับผม ใส่เบ็ด ในหน้าเขาแต่ว่ามันมีเขาครับผม พึ่งไถหุดหน้า ทำไมดุกดิก เฮ้ยล่ะ โอ้ยน้ำหนาตัวดุกดิกมันยางน้ำกรดแน่งได้ยิน <laughs> ไปไปไป นี่ครับ
หาเบิ่งของไอ้เฟียสเถอะนะไอ้เด็กแต่ว่ามันเขาเจ้า
โว้ยใส่แต่หมู่บ้าน
โอ้ยมันเขาเจ้ายามเบิดแล้วบ่
แต่ว่าเห็นเรายางมาอยู่ นี่ครับใส่น้ำ ไห้หน้าเนี่ยน่ะดำหน้าเด้แต่ว่าเขาใส่ ปลามันออกจากหนองนะครับ มาวางไข่
น้ำมาก
นู่นดุกดิกไปแล้วไปดุกดิกไป นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทั้ง ถิ่นภูไทยอยู่ครับ สิไป ใส่เบ็ดคือเก่าเคยไปหาอยู่หากินแล้วครับ มื้อนี้จะเป็นเงี้ยฮวกครับผม คุณครูเพิ่นยามก่อนแล้วนะครับเพิ่นได้3ตัวแต่ว่าตัวหนึงปล่อยไว้ซั่น เพราะว่า
เลี้ยงลูก
เลี้ยงลูกตัวหนึ่งใครอยู่
ลูกมาขอ ชีวิตแม่มันเลยมาหุ่มไว้
เอาใส่แบบจมเลยบ่
เดี๋ยวจมอ้ายจม
บ่ตายเสยบ่
บ่มันกินมาหายใจได้อยู่
โอ้ นะครับ ผมสิ พา ไปเบิ่ง การหาอยู่หากิน บ่เป็นหยังครับได้บ่ได้แต่ว่า เพิ่นยามรอบแรกมีผลงานแล้วเด้ โอ้หอยเชอรี่หลายเว้ย
หอยหลาย
ในการอยู่ปีนี้
มันของอยู่ที่ตายเอง มันหายใจบ่ได้
นี่ครับ
แม่ยังได้ไปมองเก่าอยู่
นี่ครับใส่แบบ ให้หน้าเขา <laughs> ให้ คือต้องรอช่วงนั้นเลยครับ
ถือกี่นี่ล่ะ หลังนี้
ตัวที่ปล่อยนั่นบ่
บ่ไอ้ตัว
โอ้ตัว
ตัวเอา
นี้ไง เดี๋ยว
โอ้ตายคอรอวะ ตายต้องเอาดินเด้บ่ติง
มันเฮ็ดร้อยเฮ็ดเหนือน้ำเด้เพียลมพัดมา นี่ครับใส่เงี้ยฮวกครับผม ได้บ่ได้ก็นั่นเด้
ตายบ่ได้ต้องเปลี่ยนเงียกลับคืนครับบัดนี้
นี่ครับ เป็นไหนาของคุณครูเองครับ แต่ว่าเพิ่นสิดำเอาครับ
ตกกาเลยกาเกิดครึ่งหนึง
ให้ เพิ่นตกกาวเพราะว่าน้ำมันไม่บกแล้ว
เก่งน่ะนะสิบกอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่เก่ง คือบ่แล้วรอบ
คือ บ่คือบ่เป็นหยังให้เบิ่งวิถีครับผม แต่ไปเบิ่งตัวปลา เพิ่นยามแล้วรอบหนึ่งมันก็
ยังหลาเรื่องอยู่ ขุนไปบุญละบักดิ
โอ้ดุกดิก ถือบ่เป็นหยังครับผมเบิ่ง การหาอยู่หากิน ยามใดก็ได้ยามบ่ได้ก็ว่าบ่ได้
แต่มันบ่ตายอื้อ
เอาร้อน
ว่าแต่มันบ่ตายมันหล่อนตัวนี้
ดุกดิกแม่ดุกดิก กบบ่วะ
หล่อนได้ไงวะ ว่าแต่เหงื่อย่างอยู่นี่ก็จับตรงนี้เสีย ก็เบ็ดหล่อนแล้ว ยังอยู่ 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 บ่มีสายเลยนะปลาคอเด้อ เลยมีแนวมาสับเอาอยู่เลยอยู่
แม่น
ว่าลงไปแล้ว
โอ้ยก็อยู่นี่แหล้วเนาะปลาไหล
เนาะ มันใส่ตุ่ม เย็น
โอ้ยบาเลโคเมียปล่อย16ตัวเนาะ
ปลาไหลนั่น เอาบ่ได้ตัวน้อยบ่
ตัวน้อยเท่านี้ก้อย แต่น้องเราเป็นปลา ผัก ดอกจอกอีหยังเลยถึงเต็มหนอง
มันไปอยู่อยู่กัน
เป็นแต่อยู่อยู่เด้ ครับไปเรื่อยๆครับผม เมื่อนี้ผมก็ว่าขาดหน้า เมื่อยทำเมื่อย ให้ดอกมีแนวแก่อยู่
ไผบ่เมื่อยสัมภาษณ์
ไถบ่เมื่อย แต่ว่าขาดนี่ เมื่อยเมื่อย เบิดกำลังเลย บ่เป็นหยังครับ แต่จังไปเบิ่งสุดท้ายโอ้ยเพิ่นตกกาครับผม นี่ ตกกา เพิ่นมันตกแล้วเนาะมันก็ <coughs> ฝนตกมากครับผม แต่ว่าเพิ่นมายามรอบแรกเลยครับ
ยังอยู่
ไปเลยลูกดิกว่าแม่ลูกดิก เอาให้ลงไปเหยียบก้าขึ้นไหมล่ะขึ้นมาไหม ดุกดิก
เบิ่ง หลังสวน
เบิ้งครับผม
น้ำท่วม
นี่นะครับ ไปเรื่อยๆดุกดิกวะดุกดิกดุกดิก นี่เซฟใส่กับมาครับผม เพิ่นไปกำลังไปกู้เบ็ดอยู่ เพิ่นใส่ไว้แต่บุวานนี่
ใส่ไปถึงวัน
ดุกดิกดุกดิกก็ไป ใส่แบบมัน ยังมีต้นเขาเลยครับเพราะว่า ป่ามันออกมาวางไข่หาอยู่หากินแล้ว เดี๋ยวจะไปใส่ทางหน้าเพิ่นอีกอยู่ รอติดตามครับกับหน้าบาวเดะๆแหละ ป่ามันเริ่มถอยลงแล้วคิดว่าเอาดูดิกันไหม ดูดิดูดิดูดิ เขาจะพาออกครัวได้ครับลูกดิกนี่ ไปไหนไปกัน แต่ว่าเสียอย่างเดียว บ่คุ้มครองเขาเลยลูกดิก ไปไปมันเนาะ งูอยู่ตรงหน้าก็บ่สนแล้วเพิ่นไปของเพิ่น <laughs> อลอดอลอด พุ่นยามเขาบ่เห็นยางน้ำกรดเพิ่นจังงูขึ้นมาหาเฮานะ
ตัวไปตัวมันได้มองงูมา
เออ มันมีตัวเดียวซื้อแต่ว่ามันสู้อยู่
ปล่อยป่า
เดี๋ยวสิปล่อยปลา เลี้ยงหอยน้ำพร้อม
เก็บมาใส่ไปหลังเก็บหลัง
เออ นะครับ นี่ครับ ครูคิมเพิ่น
ปลาตั้งแต่รอบแรกครับ
รอบแรกครับผม
รอบแรก
แต่ว่า ถือว่าคุ้มเลยนะครับ ไซส์เหมาเลยนะ คุณนะ
ประมาณ5 ขีดได้ยี่ดอกปลาตัวนี้เครื่องโล
แต่ว่าคุ้มนะครับนะ <laughs> ถึงจะ เขาไปยำ ปลาตัวใหญ่ดีนะครับ
อะไรไอ้
คุณนะ
บ่
ปันจะขาขีดครับผมปลาตัวนี้ สุดยอดเลยโอ้เสพไซมาแล้วครับ ใส่
สวัสดีครับ
บื้อน่ารักจังเลย พุ่นละเอาคือเดี๋ยวพุ่นละนี่ดิ
เฮ้ยนี่ โอ้
เอาตัวเดียวคุ้มห้วย พุ่นนะ
มากันยังก็บอกนายโอ้บอกกันไหนอยู่วัดประมวง
เอา
เอ็งน่ะบอกแค่ตัวรู้สองตัวมือนี่
มีปลาเสียมพร้อมอีกตัวหนึ่งครับผม โอ้ เอาสิ
ตัวนี้พอดีอ่ะได้อยู่เลย
เพิ่นได้สองตัวเด้เพิ่นได้คู่กัน
อืม
แต่ว่าตัวหนึ่งปล่อยให้เลี้ยงลูกไหม
อืม
ลูกมันมาหุ่มอยู่สิ ปลาลูกคอกมาหุ่มแม่นไว้ไหม ได้ปล่อยขึ้นไปเลี้ยงลูกแล้วสนอก
นี่นะครับ
ใช่ในเบ็ดมาครบป่ะนี่
ครบอยู่มา
<laughs> นี่ครับ
มันหาลูกปัน
เดี๋ยว สิออกไปหาอยู่สิไปพุ่นละ
งงเงี้ยงงเงี้ยงงเงี้ยกูจักเดี๋ยวรถบ่ติดเกียง
ในการนี่แหละครับการหาอยู่หากิน ถือขึ้นไปวางไว้พุ่นรวด ปกติเพราะว่าคอย ถือของหลายเกิน ไปเดี๋ยวพอกันไหมครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเพิ่นว่าจังสิถามเพิ่นอีกเที่ยครับว่า เบ้ย ไป นี่แหละครับหาอยู่หากิน ไปดูดิ
เบ็ดหลังนึง โอ้โหคนเที่ยไปโหดึงสุดยาง
เดี๋ยวจะไป หาบาเลโคต่อครับผมหาปลาย่าง มา พอดี ผมจะเดินทางไปหาบาวเลโคต่อครับผม กำลังออกนี่แหละครับทางออกจากหน้าครับผม โอ้ สิไป กินย่างปลาดุกต่อแหละครับหรือว่าหาแนวอยู่ในกินทางหน้าบาวเลโคครับที่นี่ เมื่อกี้นี่หาอยู่หากินกับครูคิมครับ ช่อง อีสานฮักถิ่นครับผม นั่นแหละครับ เดี๋ยว รอติดตามเลยครับผมว่าผมจะไปหาอยู่หากินกับคุณครูเพิ่นเรื่อยๆครับผม มื้อนี้ก็ รอติดตาม EP ต่อไปครับ จะไปหาบาวเลโคครับผมกับเสพไส้ต่อ เพิ่นมีโครงการหยังต่อบุเพิ่น ผมก็เลยสิ บ่ยังบ่เข้าบ้านครับก็สิ พอบ่ไกลกันปานใดครับประมาณสัก 2-3 โลครับผมก็เลยจะขี่ ไปหาเพิ่นต่ออยู่ดีมีแห้งครับพอๆกันไหม นี่นะครับ ทางก็บ่ดีปานใดดอกครับยามฝนตกนี่โอ้ยเละตุ้มเป๊ะครับผมออกจากนา กะข้างกับนาบ่าวเดๆมันคนละ ประโยชน์คนละทางเลยครับคนละทิศ กันเลยก็เลย แล้วโดนเทือจังได้ไปเรียนน้ำเพิ่น แต่ทุกผมเสพไส้พวกบาเลโคอยู่ใกล้กันครับ ก็เลยพบพ้อกันไหมครับผมติดตามไปเลยครับสวัสดีครับ